สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง NETDEE Channel นะครับ ช่องตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับในช่อง NETDEE Channel นี้นะครับ สำหรับช่องเก่านะครับมีโปร Channel หรือว่าประกอบสตูดิโอนี้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ทำในช่องนั้นแล้วนะครับผมเพราะว่าผมย้ายช่องมาแล้ว ย้ายหลักเลยนะครับมาอยู่นี่หมดเลยนะครับพี่เพื่อนนะครับฝากติดตามให้ด้วยแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมในช่องนี้เลยครับ ในช่องผมก็จะเขียนว่า NETDEE Channel นะครับแล้วก็จะเป็นรูปผมแบบนี้นะครับรูป การ์ตูนตัวนี้นะครับผมก็อย่าลืมด้วยนะครับฝากติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับโปรเน็ต6เมก7วันนะครับ บางท่านนะครับก็คอมเมนต์เยอะมากนะครับว่าสมัครไม่ได้แล้วพี่ นำร่องก็ไม่ได้นำด้วย point ก็ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ และก็ใครที่ใช้โปรซิมเทพ6เมกอยู่หรือว่า15เมกอยู่นะครับที่ กำลังจะหมดอายุนะครับว่าต้องทำยังไงก่อนนะครับก่อนที่จะต่อโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับผมจะได้ทำทุกขั้นตอนนะครับจะได้ไม่เสียเงินเปล่าๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มนำร่องด้วย point นะครับอันนี้นะครับสำหรับใครที่มี point เยอะนะครับอันนี้ จะเป็นการรีวิวให้ดูเลยนะครับสมัครให้ดูเลยนะครับ6เมก7วันว่าณปัจจุบันนี้นะครับในวันที่6นี้นะครับยังสามารถสมัครได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใช้ point ในการนำร่องนะครับถ้าใครไม่มี point นะครับก็สามารถกด รหัสได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอก หลังจบ คลิปตัวนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะบอกรหัสให้นะครับหรือว่าขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นตรงหน้าจอให้เลยนะครับพี่เพื่อนนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครมี point เยอะนะครับมาตรงนี้จะประหยัดมากๆเลื่อนดูเลยครับ
คุณดาครับ
ตัวนี้นะครับจะประหยัดถ้าเรามี point นะครับผมมี19 point นี้นะครับ วิธีการก็ต้องนำร่องนะครับเพื่อนๆไม่สามารถสมัครแบบโดยตรงได้นะครับผมตัวนี้ เลื่อนหา point ฟรีก่อนนะครับพี่เพื่อนนะครับ นี่นะครับมาตรงนี้นะครับรับเน็ตฟรีนะครับโทรฟรีกดตรงนี้ ต้องใช้ตัว320 MB เท่านั้นนะครับผมนำร่องนะครับเขาเรียกนำร่องก็คือแปลว่าเปิดทางเพราะว่า โปรโมชั่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนโปรโมชั่นตัวนี้มันไม่สามารถสมัครแบบกดรหัสโดยตรงได้นะครับผมต้องสมัคร พวกแอปตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผมหรือว่านำร่องก่อน เลื่อนมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงหน้าจอนะครับด้านซ้ายมือนี้นะครับว่าวิธีการที่1ต้องทำอย่างนี้วิธีการที่2ต้องทำแบบนี้นะครับผม เลื่อนมานะครับ นี่นะครับใช้เน็ต10 True Point แลกเน็ตเต็มสปีด310 B กดไปนะครับถึงครั้งนี้นะครับต้องตัวนี้นะครับตัวอื่นไม่ได้นะครับกดรับสิทธิ์ ผมกดให้ดูนะฮะนี่เรียบร้อยเอ้ามี point เพียงพอเท่าไหร่โอ้ได้แล้วครับโอเคประหยัด10นี่นะครับมาแล้วนะครับผมปิดได้ ตอนนี้นะครับผมได้เน็ต320 MB แล้วนะครับ นี่นะครับมาแล้ว ถ้าเราสมัครตัวนี้เสร็จนะครับกด point มาแล้วนะครับห้ามเกิน15นาทีนะครับเพื่อนๆห้ามเกินเด็ดขาดนะครับ หรือใครไม่มี point นะครับอันนี้พูดถึงใครไม่มี point ให้กดรหัสนี้ดอกจัน900ดอกจัน1922สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ราคา15 บาท400 MB นะครับใช้งานได้1วันต้องสมัครตัวนี้ก่อนนะถ้าใครไม่มี point ตัวนี้15 บาทนะครับผม โอเคนะครับทีนี้ เรามากด โปรโมชั่น6เมก7วันนะครับ รหัสตามนี้เลยนะครับพี่เพื่อนนะครับไม่ต้องถามผมว่าพี่รหัสอะไรนะครับฝากพี่เพื่อนนะครับดูคลิปให้จบพี่เพื่อนก็จะเห็นรหัสที่ผมจะบอกในคลิปนี้เลยนะครับ กดดอกจัน900ดอกจัน8788สี่เหลี่ยมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้นะครับวันที่6นี้นะครับยังสามารถสมัครได้หรือเปล่า กดไปเลย1ครั้งอันนี้นะครับราคาที่ 26.75 บาทนะครับผมรวมภาษีแล้วนะครับ จะมาหรือเปล่านะครับ จะได้หรือเปล่านะครับลุ้นโอ้นี่นะครับผม พี่ๆเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะครับบางคนยัง คอมเมนต์บอกว่าไม่ได้อยู่นะครับก็ยังงงอยู่นะครับ กดให้ดูก่อนนะครับ แพ็กเกจเน็ต6เมก7วันใช้งานได้ถึงวันที่12นะครับนี่นะครับเดือน7นี่นะครับยังสมัครเมื่อวันนี้เลยนะครับเวลาบ่าย 3:38 นาทีนะครับผมยังใช้งานได้นะครับยังนำร่องด้วย point ได้นะครับผมก็ เนี่ยแปลว่ายังใช้งานได้นะครับอันนี้อัปเดตเลยนะครับในวันที่6นะครับผมก็ฝากบอกเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับว่ายังได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้นะครับว่ายังได้นะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับต่อมานะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ว่าแพ็กเกจเน็ตรายปีซิมเทพ6เมกไม่อั้น15เมกไม่อั้นนะครับการต่ออายุนะครับย้ำเลยนะครับ ถ้าพี่เพื่อนคนไหนนะครับผมใกล้หมดอายุหรือว่าไม่มี SMS นะครับ ไม่มี SMS แจ้งมาว่าโปรโมชั่นคุณจะหมดอายุแล้วนะครับให้พี่เพื่อนนะครับกดย้ายค่ายก่อนนะครับผมทำไมผมถึงแนะนำว่ากดย้ายค่าย เพราะว่าบางทีบางครั้งนะครับแพ็กเกจของเราเขาอาจจะตัดของเราไปแล้วนะครับถ้าเราเติมเงินไปนะครับเพราะว่าราคาตัวนี้มันแพงมากนะครับ 1,600 ถึง 1,800 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ถ้าเติมไปนะครับถ้ามันไม่ตัดเราก็จะเสีย 1,800 ฟรีๆนะครับจะอยู่ในซิมฟรีๆเลยนะครับแนะนำให้กดย้ายค่ายก่อนนะครับกดแบบนี้นะครับดอกจัน151ดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชนของเรานะครับถือว่า เลขบัตรประชาชนใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับก็จะมีพนักงานติดต่อเรากลับมาเองนะครับตัวนี้กดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับสมาชิกท่านหนึ่งไปนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับแพ็กเกจตัวนี้เลยแพ็กเกจ6เมก นะครับใช้งานได้ ไม่อั้นเลยนะครับผม12เดือนนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เลยอยากให้พี่เพื่อนนะครับทำตามคลิปนี้นะครับนี่นะฮะ แพ็กเกจเน็ตไม่อั้นนะครับ โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นเบอร์อื่น100นาทีต่อเดือนนะครับ30วัน Wi-Fi นาน12รอบนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจรายปีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะ 1,790 หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะตัวนี้นะครับผมถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่ หรือว่าใครใช้15เมกอยู่ก็ทำตามวิธีการนี้เลยนะครับ นี่ผมก็ นี่บอกวิธีการต่างๆวิธีการต่ออายุนะครับง่ายๆนะครับพี่เพื่อนลองทำดูหน้านี่ นี่ครับ นี่นะครับเป็นต่ออายุซิมเทพไม่ต้องซื้อซิมใหม่นะครับนี่รหัสตัวนี้เลยนะครับแต่เราไม่สามารถกดได้นะอันนี้เฉพาะคนที่นี่ขออภัยนะครับพี่เพื่อนราคามันอยู่นี่ครับ 1,290 บาทนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับราคา 1,290 บาทตัวนี้นะครับเป็นแพ็กเกจเก่านะครับย้ำเลยเฉพาะคนที่เคยสมัครกับผมไว้นะครับตัวนี้ถ้ามันไม่ต่ออายุก็กดย้ายค่ายก่อนนะครับค่อยไปเติมเงินนะครับเพราะว่าราคามันแพงใช่ไหม 1,290 บาทถือว่าน้องคนนี้โชคดีมากนะครับได้ใช้ซิมเทพ ต่ออีกเรื่อยๆนะครับโอ้น่าจะโชคดีที่สุดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามในช่อง NETDEE Channel ตัวนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับช่วยกันกด subscribe นะครับผมโอเคนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ